สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ราชสีมาเขตหนึ่งที่ครูพึ่งได้ ผู้นำล้วนเก่งเป็นคนดีที่ภาคภูมิใจ องค์กรของเรายิ่งใหญ่ก้าวไกลและพัฒนา เราทุกคนฝึกฝนวิชาความรู้ สมคำว่าครูที่ดีและมีคุณค่า ยึดจรรยาบรรณด้วยใจมุ่งมั่นศรัทธาเด็กดีหรือด้อยปัญญาขอเมตตาจากครูทุกคน
ท่านรองไพศาลปทุมวงศ์ ท่านผู้บริหารที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ท่านพี่น้องเพื่อนครูและผู้ปกครอง ท่านวิทยากรจากฮุกสามหนึ่งนครราชสีมา แล้วก็นักเรียนที่เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมปฐมฤกษ์มณีเนตรนับว่าเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วม พิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ว่ายน้ำเพื่อชีวิต Life Saving ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง อยากจะเรียนให้ทราบว่าผมต้องขอบคุณทางสพฐ ที่ให้งบประมาณมามาจัดการในโครงการนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเด็กเนี่ยจมน้ำตายในทั่วโลกเนี่ยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศไทยนั้นเขาบอกว่าเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วเนี่ยมีสถิติเด็กจมน้ำตายเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสองคน เดือนมีนาคมหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคน เดือนพฤษภาคมหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน เพราะฉะนั้นการที่เด็กจมน้ำตายในประเทศไทยนั้นถือว่าเด็กของเรานั้นยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับว่ายน้ำยังไม่มีทักษะในการช่วยชีวิตตนเองในขณะที่ไปเล่นน้ำหรือจมน้ำลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น เขตพื้นที่การศึกษาของเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนในสังกัดของเราเนี่ยมีสระว่ายน้ำอยู่สองโรงเรียนคือโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาแล้วก็โรงเรียนสุขานารีก็คิดว่าเด็กๆที่อยู่รอบนอกนะครับซึ่งยังไม่เคยเห็นสระว่ายน้ำก็ดียังไม่เคยว่ายน้ำก็ดียังไม่มีการวิธีการที่จะช่วยตนเองให้ปลอดภัยจากการจมน้ำก็ดีนั้นเขตของเรานั้นก็จัดโครงการนี้ขึ้น อยากจะเรียนกับท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆว่าการว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำที่อยู่แห่งนี้นั้นมันอาจจะไม่เหมือนกับว่ายน้ำที่บ้านของเราสมัยก่อนเราเป็นเด็กๆนั้นเนาะจำได้แล้วก็แก้ผ้ากระโดดว่ายน้ำเลยแต่สมัยนี้ มาเข้าสระตรงนี้นี่แก้ผ้าไม่ได้นะครับนะแก้ผ้ามันต้องมีชุดว่ายน้ำมีหมวกมีอะไรมีวิธีการอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเรา คถือว่าเป็นวัฒนธรรมในการว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำกับที่บ้านเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็วันนี้วิทยากรจากฮุกสามหนึ่งนครราชสีมานะครับก็จะมาสาธิตแล้วก็จะมาฝึกให้เราช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเพียงหนึ่งวันเด็กจำนวนหนึ่งร้อยคน แล้ววันพรุ่งนี้อีกหนึ่งร้อยคนแต่นักเรียนกับคุณครูที่พาเด็กมาผู้ปกครองที่พาเด็กมาก็ไปขยายผลไปฝึกต่อที่บ้านแต่การไปฝึกนั้นอยากให้เด็กฝึกโดยลำพังนะครับเดี๋ยวบอกว่ามาฝึกที่โรงเรียนสุขานารีนี้ไปฝึกที่โรงเรียนไปฝึกที่บ่อไปฝึกที่แม่น้ำที่คลองจมน้ำตายนี่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปเล่นน้ำเนี่ย ไม่ควรที่จะไปเล่นคนเดียวนะครับต้องไปเป็นหมู่คณะมีผู้ใหญ่ไปด้วยนักเรียนเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าฝึกที่โรงเรียนสุขานารีนี้ไปฝึกที่แม่น้ำที่คลองที่บ่อของบ้านตนเองคนเดียวไม่ได้นะครับต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยนะครับต้องมีเพื่อนไปด้วยอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานนะครับท่านผอ. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาคณะวิทยากรแล้วก็ทีมงานของกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาที่ได้ร่วมแรงร่วมใจจัดงานวันนี้จนประสบผลสำเร็จขึ้นต้องขอบคุณท่านผอ.ดร.อำนาจอยู่คำนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสุขานารีนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในการใช้สระว่ายน้ำแห่งนี้ขอบคุณทุกๆฝ่ายขอให้การดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการ ตามโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิต Life Saving ในสองวันนี้จงประสบผลสำเร็จให้เด็กมีความรู้มีทักษะที่จะช่วยตนเองนะครับนอกจากนั้นแล้วการว่ายน้ำนี้ถ้าเกิดว่า เอ่อเป็นว่ายเพื่อช่วยชีวิตแล้วเนี่ยมันยังเป็นเพื่อสุขภาพด้วยนะครับเขาบอกว่าการว่ายน้ำเนี่ยเป็นการออกกำลังที่ดีที่สุดทุกส่วนเลยทั้งแขนทั้งลำตัวทั้งขาทั้งเท้าได้ออกกำลังกายทุกส่วนทำให้ชีวิตนั้นสดชื่นยิ่งขึ้นบัดนี้ได้เวลาอันงดงามแล้วผมขอถือโอกาสเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ว่ายน้ำเพื่อชีวิต Life Saving นบัดนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอเป็นครูที่ดีจนชั่วชีวิต ดูแลลูกศิษย์ใส่ใจในทุกแห่งหน จุดเทียนสว่างท่ามกลางความมืดมัวมนเป็นปูชนียบุคคลให้เยาวชนเคารพบูชา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรมีค่าสร้างเสริมพัฒนาครูไทย ตั้งจิตปณิธานสานฝันด้วยความจริงใจ เขตหนึ่งของเรายิ่งใหญ่ร่วมแรงใจครูเมืองยาโม